แกงอึ่งเด้อจ้า แกงอึ่งให้พ่อบ้านกินจ้า พุ้นน่ะ แกงอึ่งนะคะ แกงอึ่งไข่นะคะ <laughs> คาซี่กูดูกินเอง แกงอึ่ง ต้มถ่าน ต้มเตาถ่านจ้า แกงอึ่งไข่นะคะ นี่ แกงอึ่งไข่ใส่ใบบักขาม พู้น อ่างล่างอยู่ ท้องกับไข่อึ่งลึงอยู่ ต้มเตาถ่านนะคะ เดือดฟดบบบบบบ เตาถ่าน แต่แซ่บ ผู้ใดกินอึ่งไข่บ่จ้า มาเด้อ มากินต้มอึ่งไข่ใส่ใบขามจ้า กำลังสิให้พ่อบ้านกินจ้า ขาซีโดซีเดในหม้อเพชรจ้า ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษเด้อจ้า อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วจ้า กินอึ่งเนี่ย ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วจ้า พ่อบ้านชอบนะคะ อึ่งไข่ นี่ <laughs> ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใบบักกูด ใบบักขาม ต้นหอม ใส่เบิด ดับคาว ดับกลิ่น บุบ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  ต้มให้มันไปเปื่อย จนหนังมันลุ่ยพุ้นละ